สวัสดีครับ ผมอาจารย์นันทวัฒน์ ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้พามาเที่ยวกันอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะเราอยู่กันที่อุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกองค์แรกของโลก วันนี้ก็เขาเรียกว่าบรรยากาศก่อนมานะบอกเลยว่าฝนตกตอนแรกก็กะจะน่าจะแค่ได้ไหว้แล้วคงไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอามาฝากเพื่อนๆกัน ก็เลยลองขอปู่นะว่าถ้าปู่เมตตานะก็ให้ฝนช่วยหยุดหน่อยจะได้ถ่ายแบบไม่ต้องเปียกนะก็สรุปสุดท้ายได้ถ่ายจริงๆนะเข้าห้องน้ำปุ๊บออกมาปุ๊บฝนหยุดเลยงั้นก็เลยวันนี้นะก็เลยได้พาทุกๆคนนะมากราบขอพรนะพ่อปู่ฤาษีนารอดใครนะอยากจะมาอยากจะสัมผัสหรือเขาเรียกว่าสายที่ว่าเป็นลูกหลานของพ่อแก่นะบอกเลยว่าสถานที่นี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะที่ผมแนะนำนะให้ทุกคนเนี่ยถ้าสะดวกรีบมาไหว้กันได้เลยนะมากราบขอพรยิ่งในช่วงนี้นะบอกเลยว่าไม่มีคนเลยนะช่วงโควิดนะถือว่ามาไหว้กันแบบสบายมากเลย ที่เหลือก็อย่าลืมนะมาช่วยกันทำบุญก็ดีค่าน้ำค่าไฟหรือมาขอพรพ่อปู่นะขอในส่วนของสุขภาพก็ดีโชคลาภก็ได้นะฮะใครสะดวกแนะนำให้มาแต่ถ้าใครนะไม่สะดวกบอกเลยว่าดูคลิปนี้ให้จบนะแล้วเราจะได้รับพรจากพ่อปู่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่บอกเลยว่าเยอะมากๆนะเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันงั้นเดี๋ยวเริ่มแรกนะก็คือในส่วนของจุดของพ่อแก่นะหรือปู่ฤาษีนารอดนะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันนะว่าข้างบนเป็นยังไงบอกเลยว่าตอนแรกกะจะไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าฝนตกพอมาเนี่ยคืออัศจรรย์มากนะก็คือฟ้าโปร่งหมดเลยนะก็ได้ถ่ายแต่ว่าพื้นก็เปียกนะตอนนี้ผมก็เปียกหมดละนะก็จะขึ้นมาก็จะเป็นบันไดพญานาคของพ่อปู่นะสวยงามอลังการแล้วก็ขึ้นมาถือว่าโอเคเพราะว่าตอนนี้แดดไม่มีเลยนะมาแบบชุ่มฉ่ำสบายสบายงั้นจริงๆเมื่อกี้ผมก็ไหว้เรียบร้อยแล้วนะที่เหลือก็เดี๋ยวจะพาเดินดูนะเพราะฉะนั้นเรามาดูในส่วนของพ่อปู่นะขออนุญาตกราบก่อนนะ เพราะองค์ใหญ่มากถ้าเทียบกับตัวผมสูงมากเลยนะถือว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะ ผมถือว่าดูมีมนต์ขลังมากเลย เขาเรียกว่าพ่อปู่นะเหมือนจะดูแล้วแบบดูน่ากลัวดูเคร่งขรึมนะแต่พอดูอีกมุมนึงก็เหมือนกับพ่อปู่แบบดูแล้วอีกมุมนึงคือดูใจดีมากเลยดูท่านเมตตานะ ณตอนนี้บอกเลยว่าเหมือนมีผมว่าอยู่สองคนนะคือผมกับนี่แหละหลังกล้องเจ้านายผมนี่แหละ ฉะนั้นที่นี่เขาเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมเลยขององค์เทพต่างๆตั้งรายล้อมอยู่ตามพื้นที่ทั้งหมด ฉะนั้นต่อจากจุดนะของพ่อปู่จริงๆก็ตรงด้านหน้าที่เป็นศาลาตรงนี้ที่เป็นก็จะเป็นจุดไหว้พ่อปู่นะฮะใครมาช่วงกลางวันแดดร้อนก็มีมุมนี้แหละแต่ถ้าแนะนำนะมาช่วงเย็นๆน่าจะไม่ร้อน ถ้าใครมานะรู้สึกว่าที่นี่จะปิด 5 โมงเย็นนะครับก็มีเวลาตั้งแต่เช้าจนถึง 5 โมงเย็น และต่อมานะองค์นี้ก็คือองค์พ่อพระพิฆเนศนะแน่นอนนะที่นี่มีองค์พ่อพระพิฆเนศที่ไหนก็แน่นอนนะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภค้าขายกราบขอพรนะหรือจะปิดทองนะขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศก็ได้ ที่เหลือก็ตามสูตรนะใครขอพรก็อาจจะติ๊กแต๊กนิดนึงนะอาจจะใช้เส้นโดยผ่านหนูนะฮะก็เขาเรียกว่าเป็นการกระซิบบอกหนูนะเพื่อให้หนูเนี่ยบอกองค์พ่อพิฆเนศนะว่ามีใครบ้างมาขอพรข้อไหนข้อนู้นข้อนี้นะฮะที่เหลือก็แล้วแต่บุญแล้วนะ ว่าพ่อจะช่วยได้หรือเปล่างั้นใครกราบ นะมาขอพรขอเรื่องการค้าขายก็ มาจุดนี้ครบถ้วนเลยนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นมุมในการกราบไหว้นะพ่อปู่ฤาษีนารอดนะก็จะมี3องค์นะแล้วก็เป็นองค์ กุมารนะฮะเพราะฉะนั้นใครมาก็ไหว้จุดนี้นะแล้วก็กราบขอพรข้างบนต่อได้เลยนะฮะ ไปฮะ เดินย้อนออกมาก็จะเป็นทางเข้าเพื่อจะไปไหว้พ่อปู่นะก็จะเป็นถ้ำเสือปากเสือนะโดยส่วนมากก็เขาเรียกว่าการลอดเข้าไปก็คือเหมือนกับสิ่งไม่ดีเนี่ยมาลายหายไปนะก่อนที่จะเข้าไปหากราบพ่อปู่นะครับ นี่ก็จะเป็นยักษ์ทั้ง4ตนนะที่ปกปักรักษานะ ก็เข้ามานะก็ที่จอดรถนะก็จะอยู่ประมาณตรงนู้นนะฮะแล้วก็เราเดินมาปุ๊บนะก็จะมาธูปเทียนนะธูปเทียนตรงนี้นะเพื่อจะมาไหว้พ่อปู่ ก็จะมีโซนสวนประดับสวยงามนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านี่ก็จะเป็นโซนจุดแรกนะที่จะมาไหว้พระพุทธก่อนที่จะไปไหว้พ่อปู่นะแต่เมื่อกี้ผมไหว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นจุดแรกนะจุดแรกที่จะ ไหว้พระพุทธนะฮะ นี่ไล่ขึ้นมาด้านต้นอีกก็จะเป็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะก็มาไหว้กราบขอพรกัน บอกเลยว่าที่นี่เยอะมากนะเดินกันไม่หมดดีนะที่มาช่วงตอนนี้คือไม่มีแดด ไล่ไปดูด้านหลังนะผมก็มาครั้งแรกนะฮะบอกเลยว่าที่นี่ครบ พระเจดีย์องค์ปฐมบรมครู นี่ก็จะมาเป็นองค์เทพต่างๆรายล้อมนะของอุทยาน นี่ก็จะเป็นสำนักท้าวยมราชราชา แล้วก็มาเป็น องค์พ่อพระพิฆเนศ นะองค์ใหญ่นะ ขอโชคขอลาภนะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆนะเจอพ่อนะก็ขอพรเลย นี่จะเป็นศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายายนะที่ปกปักรักษาพื้นที่นี้นะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านี่ก็จะเป็นทางเข้านะฮะทางเข้าก็มาปุ๊บนะแต่เขาห้ามรถขับผ่านมันก็จะไปจอดอยู่ด้านข้าง และเนี่ยก็จะเป็นองค์พระพรหมที่ตั้งอยู่ด้านหน้าตระหง่าน สวยงามมากใหญ่อลังการนะ องค์พระพรหมนะก็เขาเรียกเหมือนเป็นเทพผู้สร้างนะก็ขอความสำเร็จหลักการขอนะก็ผมเคยสอนไว้แล้วก็ไล่ดู EP ย้อนหลังได้เลยที่พาเที่ยววัดนะก็จะมีองค์พระพรหมนะว่าในส่วนของสูตรของผมนะไหว้ขอพรขออย่างไรนะกับองค์พระพรหมนะหลักๆคือขอทีละเรื่องขอให้ทุกคนสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ตัวเองปรารถนานะฮะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะด้านข้าง จะเป็นนางตะเคียนนะนี่ก็จะเป็นสวนด้านข้าง นี่ก็จะมีคนมาถวายนะก็มากราบขอพรนะก็น่าจะบนขอโชคขอลาภกันได้นะเราดูจากของที่มาถวายแล้วเยอะมาก ขออนุญาตนะครับ แม่ใหญ่ศรีอุทุมพร แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งนะส่วนด้านหลังนะก็จะเจอองค์พ่อพระพิฆเนศอีกแล้วฮะยังขอโชคขอลาภกันแบบเต็มอิ่มเลยฮะ เป็นพระพุทธสมเด็จองค์ปฐม และจุดสุดท้ายนะ ตั้งตังงานเลยอยู่ที่เมื่อกี้ที่ผมไปจอดรถ ต้องมาเจออารมณ์จริงนะผมบอกเลยว่าคุณจะรู้ว่าอลังการแค่ไหนถ้าดูในวิดีโอผมว่ามันจะดูไม่ค่อยเท่าไหร่แต่บอกเลยถ้ามาที่นี่คุณจะ Amazing เลยนะ ใครว่างก็แวะมานะครับก็ขอให้ทุกคนนะที่ดูคลิปนี้ใครสะดวกมาก็แนะนำใครไม่สะดวกก็ดูคลิปแล้วก็ขอพรแต่ละองค์ที่ผมพาไปเที่ยวกันนะแล้วก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะก็ขอให้ทุกคนคิดสิ่งใดนะก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาเจริญก้าวหน้าทุกประการนะร่ำรวยเฮงเฮงเฮงครับ เดี๋ยวเราจะไปกรวดน้ำกันต่อนะ พอเมื่อกี้ไหว้ครบหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวสุดท้ายเราไปกรวดน้ำกัน นะเขาเรียกว่าเป็นการสรุปบุญ นะฮะเพราะฉะนั้นใครไปไหว้กราบขอพรนะก็ สุดท้ายอย่าลืมนะกรวดน้ำนะฝากบุญหรือเขาเรียกว่า ฝากบอกพระแม่ธรณีนะให้เป็นสักขีพยานนะในบุญในครั้งนั้นๆนะ ก็เดินย้อนกลับมา กรวดน้ำก่อน เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะ มาเรามากรวดน้ำนะ งั้นเลือกต้นที่ชอบ ต้นไหนที่คิดว่าใช่ก็กรวดต้นนั้นเลยนะ นะก็เมื่อกี้กรวดน้ำนะอุทิศบุญนะเรียบร้อยนะก็สุดท้ายนะจบคลิปเที่ยววัดเติมเฮงในวันนี้นะก็ ใครที่ดูนะมาถึงจนถึงตอนนี้นะก็ขอให้ทุกคนนะรับพรจากพ่อปู่นะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะที่อยู่ที่นี่นะก็ขอให้ทุกคนนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะร่ำรวยเฮงเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ